สวัสดีครับเจอกันกับ เอ ดี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้อยู่ที่สนามยิงปืนไทรน้อยนะครับวันนี้มาทำการใช้งานซองพกในนะครับให้ดูเนาะว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะพกที่ตำแหน่งนะครับ สิบสองนาฬิกาตรงนี้ อ่ะหกถึงสิบสองนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตำแหน่ง สามถึงสี่นาฬิกาประมาณนี้ ดูการใช้งานว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการใช้งานว่าด้านหน้าเนี่ยจะถนัดไหมด้านข้างจะถนัดไหม ต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าหน้าที่ที่ใช้งานแบบจู่โจมแบบบุกแบบตะลุยนะครับเข้าไปชาร์จคนร้ายเนี่ยเขาจะพกประมาณนี้ นะครับด้านตรงนี้ที่สี่ สามถึงสี่นาฬิกานะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมานั่งยิงนะครับเก้าอี้ตรงนี้นะครับ นี่นะอันนี้เป็นผมเกียร์เรียบร้อยแล้วนะ นะครับก่อนจับถือก่อนถ่ายทำนะครับมาลองดูระยะประมาณสิบหลานะครับ สิบหลา ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ตำแหน่งหน้าก่อนเลยนะครับหกหรือสิบสองนาฬิกาประมาณนี้นะครับความรู้สึกก็ ปืนค้ำพุงนะครับแล้วก็ไปเบียดไอ้ตัวน้อยเล็กน้อย <laughs> นะตำแหน่งนี้นะลองดู มาเฮ้ย โอเคนะครับกระตุกไกลต่ำไปนะครับ นะนัดที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูเป้าเนาะต่อไปนัดที่สองลองดู เปลี่ยนตำแหน่งในการใช้งานนะครับเปลี่ยนไปเป็นด้านนี้ ลองดูนะ โอเคครับมาดูต่อไปก็พกตำแหน่งนี้ สามถึงสี่นาฬิกานะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าหน้าที่ใช้งานประจำนะครับหลายๆท่านก็ใช้ตำแหน่งนี้ การนั่ง สบายแฮะ <laughs> การนั่งรู้สึกสบายกว่านะครับลองดูการใช้งานเนาะโอเค โอเค ยิงจบเสียปืนนะครับ ไปดูเป้ากันว่าเป็นยังไง เป็นเคลียร์นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้นัดแรกนะครับเป็นนัดที่ยิงมานัดแรกตำแหน่งที่ หกถึงสิบสองนาฬิกา การชักออกซองเนี่ยผมว่าลำบากกว่าเนาะคือมันด้านหน้าแล้วก็ขึ้นมาด้านข้างมันต้องแบบเสียเวลามาด้านข้างอีกเพื่อจะขึ้นลำแล้วก็ยิงมา ส่วนตรงนี้ตำแหน่งที่ สามถึงสี่นาฬิกา ค่อนข้างจะดีในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่ผมใช้แล้วก็เป็นเพียงประสบการณ์ส่วนตัวในการใช้งาน หลายท่านถ้าถนัดแบบไหนก็ลองนำไปใช้ดูนะครับอันนี้ก็มาใช้ให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ทำคลิปไว้ประมาณนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันครับไว้เจอกันใหม่ในพีหน้าครับสวัสดีครับ